อ่ะแล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงค่ะ ส่วนเอ่อคลิปวิดีโอนะคะ อันนี้คือบางตัวเราก็ได้ทั้งรีวิวเนาะ เหมือนกับมีเขาส่งสินค้าตัวอย่างมาให้ฟรี แล้วก็บางอันน่ะก็ไม่ได้สินค้าฟรีนะ บางอันก็ซื้อใช้เองแล้วก็เอามารีวิวอย่างนี้ แล้วก็จริงๆอ่ะสินค้าที่เราจะรีวิวอ่ะ ถ้าเรานึกไม่ออกว่าเราจะรีวิวอะไร ตั้งแต่ตื่นนอนเลยเราใช้อะไร เริ่มจากตัวนั้นเลยก็ได้ ตื่นนอนจนถึงก่อนนอนเลยอย่างเงี้ย เราก็ดูสินค้าของที่เรามีที่อยู่ในบ้านน่ะ คือเราไม่ต้องไป ไม่ต้องไปซื้อก็ได้ ของบางอย่างคือเราใช้เองจริงที่อยู่ในบ้านในห้อง ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น คือทุกสิ่งทุกอย่างคือสามารถเอามาปักตะกร้าได้หมดเลยนะ สำหรับนายหน้า ไม่ต้องลงทุนเลย แทบจะไม่ต้องลงทุนเลย สิ่งที่เราจะทำก็คือการทำคลิป บางทีอะเราทำคลิปไหนที่เราแบบจริงจังมากๆเนี่ย มันก็ไม่ได้แมสนะ แต่คลิปไหนที่เราไม่ได้จริงจังอะ เออ แมสเฉยเลย งงเหมือนกัน บางอันเนี่ยเป็นของ ของเล่นลูกอะไรอย่างงี้ ก็คือแมส อะไรอย่างเงี้ย อันไหนที่แบบเราแบบ เหมือนแบบเรา เราตั้งใจมากๆเนี่ย ไม่ ไม่แมสค่ะ แต่อันไหนที่ไม่ ไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าเราทำมาด้วยฟีลลิ่งแบบอันนี้อะ เฮ้ย แมสเฉย อ๋อ แล้วอีกอันนึงนะคะ ก็คือคลิปในโทรศัพท์เนี่ยค่ะ
ติดปัญหาทักไลน์แอดได้
คลิปในโทรศัพท์เนี่ยค่ะ
แอดสามารถแชร์หน้าจอสอนคนใหม่ได้นะครับ
สำคัญมาก คลิป คลิปในโทรศัพท์เรามีเยอะมาก มีเป็นพันๆคลิปเลยและเป็นคลิปที่เกี่ยวกับของลูกทั้งหมดเลย
ถ้ามีตรงไหนก็ลงก่อนนะครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วคือซื้อโทรศัพท์มาใหม่แล้วก็อัดชอบอัดคลิปลูกอะไรเงี้ย
ถ้าติด ตรงไหนมีปัญหาทักเข้ามาได้
แล้วเราก็ดูในคลิปนั้นว่ามันมีสินค้าอะไรบ้างที่เราสามารถปักตะกร้าได้ เราก็สามารถดึงคลิปคลิปนั้นมาใช้ได้เหมือนกัน เออ อันนี้ก็คือแบบทำมาเรื่อยๆเลยนะ บางทีอะมันเป็นคลิปที่นานแล้ว แต่เราก็เอามาปักตะกร้า แล้วสินค้ามีเป็นล้านๆชิ้น ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มี จะไม่มีสินค้า เราคลิกไป คลิกไปเพิ่ม เอ่อ ที่ตะกร้าใช่ไหม แล้วเราก็ไปที่ตลาดสินค้า แล้วเราก็ไปหาดูเลยว่ามันเป็นสินค้าตัวเดียวกันกับที่อยู่ในคลิปของเราไหม เออ แล้วเราก็มาปักตะกร้าเลย คือเธอง่ายๆเลย ทุกคนลองเอาไปใช้กันดูนะ ถ้า ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคอะไรที่แบบดีๆ ก็คือสามารถคอมเมนต์ตั้งไว้ได้เลยนะ หรือว่ามีอะไรที่แบบว่าไม่เข้าใจ หรือว่าอยากสอบถาม ถ้า ถ้ารู้นะ ถ้ารู้ก็จะตอบให้ทันทีเลยนะ เข้ามา เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาคุย เข้ามาพูดคุยกันได้ เอ่อ มาแลกเปลี่ยนเพื่อนกันก็ได้นะ แบบมาเพิ่มเพื่อนกันอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวใครที่แบบว่า เออ พี่คะหนูเพิ่มเพื่อนหน่อยนะ อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะติดตามกลับนะทุกคนเลย อยากให้คนที่เข้ามาทำใหม่ แล้วก็แบบท้ออ่ะ คืออย่าเพิ่งท้อ ทำไปเรื่อยๆ เหมือนปลูกต้นไม้อ่ะ มันไม่สามารถที่จะแบบว่าเติบโตได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน แต่มันก็ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเติบโตไปด้วยกันเนาะ เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้ ห้ามท้อนะ ห้ามท้อนะ รู้ไหม อย่างน้อยก็มีรายได้เข้ามาอีกทางนึง ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้นะ อะไรที่มันเป็นเงินเป็นทองอ่ะ เก็บให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่บาทเดียว สู้ๆค่ะ